แคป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  แคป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  แคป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  แคปแคป อ่า แคปแคปแคป
หน้าผากไม่กว้างเลย
ตอนนี้รอรอเดินพรมแดงพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้คืออ่าลูกรอเดินพรมแดงพร้อมๆกับศิลปิน ทุกๆคนอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเข้ามากันเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้รอเดินพรมแดง
ห้องน้ำอยู่นี่มี หมายถึงข้างในนะ
ตรงนี้ไม่น่าจะมีลูก น่าจะอยู่โซนใดโซนหนึ่ง น่าจะอยู่ฝั่งทางโน้นหรือเปล่า
ตอนเช้าก็เป็นเวลาเรานอนนะฮะ
ที่จริงจะหาช่วงพักเบรกอะไรยาวๆไหมช่วงที่แบบเออเดี๋ยวมันแบบเข้าหน้าฝนอะไรอย่างนี้เนาะจะมี plan อะไรอย่างนี้ไหมหรือต้องถ่ายหนังถ่ายอะไรอีก
ก็ เอางานให้เสร็จก่อนครับผมแล้วที่หลังค่อยว่ากัน
เอออัปเดตหน่อยลูก
ฮักเจ้าอีหลีใช่ไหมครับ ก็ครึ่งครึ่งทางแล้วครับ
เป็นยังไงการถ่ายทำภาพยนตร์ของเรามันโอเคไหมครับ
โอเคครับ character เขาเข้าเข้าตัวตัวเองมากเลย
เออบรรยากาศอะลูกเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยในกองอะไรอย่างเงี้ยกับพวกพี่ๆนักแสดง
ฝนตกอ่ะ ฝนตกแบบเก็บของอะไรเกือบไม่ทันนะ เกือบไม่ได้ถ่ายเลยตอนนั้นนะครับตกแรงมากแล้วทั้งลมทั้งฝนนะ
การแบบ บทละบทตัวเราโอเคไหมการที่เล่นคืออ่านอะไรไป
โอเคครับโอเคเลย
ติดใจเลยไหมลูก
ดีใจเลยครับเพิ่มบทเพิ่มบทอีกได้นะฮะ
อ๋อเหรอเอออันนี้คือได้ข่าวว่ามีเรื่องต่อไปเริ่มจะติดต่อเข้ามาแล้วด้วยนะ